สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอเรื่องราวประวัติของดาราที่มากฝีมือคนหนึ่งของวงการบันเทิง แล้วก็อยู่ในวงการมาอย่างยาวนานสำหรับดาราท่านนี้ก็คือคุณสมมาตร ไพหิรัญ ท่านผู้ชมคงจะจำมิวสิกวิดีโอเพลงของคุณหยาดนภาลัยกันได้นะครับคุณสมมาตรก็คือคนที่แสดงเป็นพระเอกในมิวสิกวิดีโอเพลงของคุณหยาดนภาลัยทุกเพลงจนแฟนเพลงคิดว่าคุณสมมาตรก็คือคุณหยาดนภาลัยซึ่งจริงๆคุณสมมาตรไม่ใช่คุณหยาดนภาลัยนะครับสำหรับประวัติของคุณสมมาตร ไพรหิรัญเป็นชื่อจริงนามสกุลจริง แล้วก็มีชื่อเล่นว่าเปียกเกิดเมื่อวันที่ 5 เมษายน ปี 2496 ปัจจุบันก็อายุได้ 71 ปีคุณสมมาตรเรียนจบปริญญาตรีคณะรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง สำหรับเส้นทางการก้าวเข้าสู่วงการของคุณสมมาตรเริ่มจากตอนที่เรียนมหาลัยก็มีโอกาสได้เล่นละครเวทีของมหาวิทยาลัยต่อมาคุณกนกวรรณ ดานอุดมเปิดรับสมัครนักแสดงละครคุณสมมาตรก็เลยไปสมัครด้วยหน้าตาที่หล่อเหลาคุณสมมาตรก็เลยได้ก้าวเข้าสู่วงการในปี 2524 แล้วก็ได้มีผลงานการแสดงออกมาอย่างต่อเนื่องอย่างเช่นเรื่อง1ในร้อยครูมาลัยเสื้อสีฝุ่นตอนแรกๆก็ได้ค่าแสดง800 บาทต่อตอนซึ่งก็ถือว่าเยอะพอสมควรในสมัยเมื่อประมาณ40 กว่าปีที่ผ่านมานะครับหลังจากนั้นคุณสมมาตรก็ได้มีผลงานการแสดงละครออกมาอย่างต่อเนื่อง แรกๆก็รับบทพระเอกหลังจากนั้นก็รับบทรองบทสมทบบทร้ายมาจนถึงปัจจุบันรวมๆแล้วคุณสมมาตรมีผลงานการแสดงละครมากกว่า100 เรื่อง ละครเรื่องล่าสุดเมื่อปี 2566 ก็คือเรื่องรักสุดใจใหญ่ตัวแสบกับละครเรื่องนางฟ้าไร้นามในบทรับเชิญคุณสมมาตรมีผลงานการแสดงภาพยนตร์ประมาณ 4-5 เรื่องเท่านั้นเองนะครับซึ่งในตอนที่แสดงละครใหม่ๆคุณสมมาตรก็มีโอกาสได้ไปเล่นเป็นพระเอกมิวสิกวิดีโอเพลงของคุณหยาดนภาลัยซึ่งคุณสมมาตรแสดงในมิวสิกเพลงของคุณหยาดนภาลัยทุกเพลงรวมๆแล้วประมาณ200 กว่าเพลงเห็นจะได้เพราะฉะนั้นเวลาที่ผู้ชมได้ชมเพลงของคุณหยาดนภาลัยก็จะเห็นคุณสมมาตร ไพรหิรัญแสดงอารมณ์เศร้ามืออกหักบางครั้งก็นั่งบางครั้งก็ลุกเดินแล้วก็แสดงอารมณ์อกหักอีกต่างหากนะครับจนทำให้ผู้ชมเข้าใจว่าคุณสมมาตร ไพรหิรัญก็คือคุณหยาดนภาลัยเพราะว่าคุณหยาดเป็นนักร้องที่ไม่เคยมีผู้ชมเห็นหน้ามาก่อนเลย สำหรับชีวิตปัจจุบันของคุณสมมาตร ไพรหิรัญนั้นก็มีชีวิตความเป็นอยู่อย่างสุขสบายไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับงานในวงการก็ยังคงมีอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยังเป็นผู้จัดละครอีกด้วยและเมื่อปี 2565 ก็ได้ไปทำหน้าให้หนุ่มลงอีกหลายปีนะครับคุณสมมาตร ไพรหิรัญได้สมรสกับคุณปาริฉัตร ไพรหิรัญซึ่งทั้งคู่ก็เจอกันตั้งแต่เล่นละครด้วยกันใหม่ๆทั้งคู่แต่งงานกันมาตั้งแต่ปี 2527 จวบจนถึงปัจจุบัน และก็มีลูกชายและลูกสาวด้วยกัน2คน นี่คือเรื่องราวโดยย่อของคุณสมมาตรไพรหิรัญนะครับ